ไปที่มาเลเซียครับอยากจะเชิญชวนไปเที่ยวมาเลเซียด้วย
อืม
และเขาก็มีงานด้วยครับคุณผู้ชมเพราะว่าประเทศมาเลเซียและประเทศไทย มีการจัดงานกระชับความร่วมมือด้านการท่องเที่ยวนะครับ เตรียมความพร้อมก่อนงาน Visit Malaysia สองพันยี่สิบหก ครับ บรรยากาศงานกระชับความร่วมมือด้านการท่องเที่ยวระหว่างประเทศมาเลเซียและประเทศไทยเป็นไปอย่างคึกคักนะครับ มีทั้งบริษัททัวร์ผู้ประกอบการโรงแรม ตัวแทนโครงการมาเลเซีย My Second Home และสมาคมสถาบันการศึกษาเอกชนแห่งชาติเข้าร่วมนะครับ งานนี้จัดขึ้นโดยกระทรวงการท่องเที่ยวศิลปะและวัฒนธรรมมาเลเซียครับ โดยมีดาโตะซารีทีอองคิงซิงครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวศิลปะและวัฒนธรรมมาเลเซียเป็นประธาน มีเป้าหมายเพื่อเสริมสร้างความร่วมมือด้านการท่องเที่ยวระหว่างประเทศ และวางรากฐานเพื่อกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นก่อนถึงปี Visit Malaysia สองพันยี่สิบหก ครับสำหรับแคมเปญ Visit Malaysia สองพันยี่สิบหก นะครับจะจัดขึ้นภายใต้ธีมประสบการณ์เหนือจริงนะครับหรือว่า Surreal Experience นะครับวางตำแหน่งให้มาเลเซียเป็นจุดหมายปลายทางที่น่าจดจำให้ความสำคัญกับการขยายการเชื่อมต่อทางอากาศและทางบก ส่งเสริมแพ็กเกจท่องเที่ยวแบบ สอง ประเทศครับ เช่นการท่องเที่ยวเชิงการแพทย์ การเคลื่อนย้ายด้านการศึกษา และการเดินทางที่เป็นมิตรต่อชาวมุสลิม ตลอดจนการอำนวยความสะดวกด้านพิธีการชายแดนร่วมกัน ขณะที่ด้านสถิติการท่องเที่ยวมาเลเซียครับ เดือนมกราคมถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาเลเซียต้อนรับนักท่องเที่ยวรอบประเทศนะครับ สิบสามล้านสี่แสนคน เพิ่มขึ้น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับ และในจำนวนนี้ครับเป็นนักท่องเที่ยวจากประเทศไทย แปดแสนสามหมื่น คนครับ ก็แสดงเห็นถึงการเติบโตอย่างต่อเนื่องเลยครับ
บ้านใหม่ของลีกที่ฮอตที่สุด พรีเมียร์ลีก สดทุกคู่ ที่เดียวในไทย โมโนแม็กซ์ ในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ลูกค้า เอ ไอ เอส เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน